โอวาทธรรมของพระครูวิลาสกาญจนธรรม ผู้ก่อตั้งสำนักสงฆ์เกาะพระฤาษี เกี่ยวกับเรื่องเครื่องสังฆทาน มีผู้ถามท่านว่า เครื่องสังฆทานของที่นี่ครบถ้วนไหมคะ ท่านตอบว่า ถ้าตามสูตรวัดท่าซุงนี่ก็ครบแล้ว แต่ถ้ามีสูตรของคนอื่นมากกว่านี้ต้องไปหาเอง มีผู้ถามต่อว่าที่ขาดไม่ได้ควรจะมีอะไรบ้างคะ ท่านตอบว่าตามแบบฉบับของหลวงพ่อวัดท่าซุง ท่านเอาประสบการณ์จากที่ผีมาขอ ผีแทบทั้งหมดที่มาขอจะระบุว่าขอพระพุทธรูปหน้าตักอย่างน้อยห้านิ้วหนึ่งองค์ ขอผ้าสบง จีวร หรือว่าสังฆาติ หรือถ้าได้ผ้าไตรทั้งชุดยิ่งดีหนึ่งชุด และอาหารสดหรือแห้งก็ได้ พระพุทธรูปจะทำให้เขามีรัศมีกายสว่างมาก มีศักดานุภาพมาก ผ้าไตรจีวรจะทำให้เขามีเครื่องประดับเป็นทิพย์ อาหารจะเป็นอาหารสดหรือแห้งก็ตาม จะทำให้เขาอิ่มทิพย์ เพราะฉะนั้นเมื่อมีครบเท่านี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าหลวงปู่มหาอัมพันธ์ท่านเพิ่มรองเท้ากับร่มเข้าไปด้วย เพราะท่านอ่านในพระธรรมบทที่พระโพธิสัตว์ไปปราบยักษ์ ยักษ์นั้นได้พรจากท้าวเวสสุวรรณว่าให้ไปอาศัยอยู่ต้นไทรใหญ่นอกเมือง คนหรือสัตว์เข้ามาในร่มเงาของต้นไทร อนุญาตให้จับกินได้ คราวนี้ยักษ์กินคนไปเยอะ พระราชาส่งทหารไปปราบก็โดนกินเสียเรียบ จึงประกาศว่าถ้าใครสามารถปราบยักษ์นี้ได้จะยกสมบัติให้กึ่งหนึ่ง พระโพธิสัตว์ท่านอยู่กับแม่ มีฐานะยากจนมาก เมื่อได้ยินดังนั้นก็อาสาจะไปปราบยักษ์ ท่านใส่รองเท้าและถือร่มไปด้วย พอเข้าไปเขตนั้น ยักษ์ก็จะมาจับกิน พระโพธิสัตว์กล่าวกับยักษ์ว่า เจ้าเอาสิทธิ์อะไรมากินข้า ถ้าเจ้าบอกว่าข้าอยู่ใต้ร่มเงาต้นไทรนี้ เจ้ามีสิทธิ์กิน แต่ข้าอยู่ใต้ร่มเงาของตัวเอง ไม่ได้อยู่ใต้ร่มเงาไม้เสียหน่อย และข้ายืนอยู่บนรองเท้า ไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นที่ของเจ้าสักหน่อย หลวงปู่มหาอัมพันธ์ท่านอ่านตรงนี้แล้วท่านประทับใจมาก ท่านจึงใส่รองเท้ากับร่มลงไปด้วย เพราะฉะนั้นสังฆทานของหลวงปู่มหาอัมพันธ์จะมีรองเท้ากับร่มเพิ่มขึ้นมา ถือเคล็ดว่าไปไหนจะได้ปลอดภัย ผู้ถามถามต่อว่า ได้ยินมาว่าต้องเลือกผู้ที่รับสังฆทาน ท่านตอบว่า ถ้าเลือกไม่ใช่สังฆทาน เลือกเนื้อนาบุญจะได้ปาติปุคลิกทาน อานิสงส์ต่ำกว่าเป็นแสนเท่า ผู้ถามถามต่อว่า ถ้าผู้รับศีลไม่บริสุทธิ์ล่ะคะ ท่านก็ตอบว่า ก็เขาเป็นตัวแทนสงฆ์ไม่ใช่ผู้รับไปใช้เอง กินเองคนเดียวเสียเมื่อไหร่ ต้องไปดูอันตรธานปริวัติ ในปฐมสมโพธิกถา น่าจะเป็นปริวัติที่ ยี่สิบเก้า ท่านกล่าวถึงวาระสุดท้ายของพระศาสนา เพศของพระจะเหลือเพียงผ้าเหลืองห้อยหู หรือผ้าพันข้อมือ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นนักบวชเท่านั้น ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เหลือเพียงปาราชิกสี่ข้อเท่านั้นที่ยังไม่ได้ล่วงละเมิด ท่านบอกว่าเพศพระและศีล แม้เหลือเพียงนั้น ถ้าถวายสังฆทานก็ยังมีอานิสงส์เหมือนอย่างกับถวายกับหมู่สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ที่มาจาก เฟซบุ๊ก พันเทพกรุงวงศ์ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ